สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้พบกับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะคุณพยาบาลวิชาชีพคุณปานีนะคะวัฒนพิบูลไพศาลสวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพหัวหน้างานกุมารเวชกรรม มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ในเรื่องของการดูแลเด็กโรคหัวใจเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ปานีของเรานะคะก็จะมีการพูดคุยนะคะแนะนำกับญาติคนไข้โดยตรงเลยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญนะคะญาติคนไข้มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณก้อยคุณก้อยทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เนาะ คุณหมอจะอนุญาตให้น้องกลับไปอยู่ที่บ้านได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมทีนี้ก่อนที่จะพาน้องกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเนาะเพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็สร้างความมั่นใจเวลาพาน้องกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ
ได้ค่ะ
ตอน <laughs> ตอนนี้คุณก้อยมีความกังวลหรือว่า มีความพร้อมในการที่จะเตรียมตัวรับน้องกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วยังไงคะ
ก็มีความกังวลหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ตั้งแต่เรื่องอาหาร ยา
อืม
แล้วก็การปฏิบัติตัวต่างๆอะค่ะ
อืม
ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรค่ะ ถ้าเกิดว่าได้รับคำแนะนำเพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็จะทำให้มั่นใจมากขึ้นค่ะ
อืม อืมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเอาทีละเรื่องก็ได้
ได้ค่ะ
อย่างเรื่องแรกอาหารสำหรับ คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดเนี่ยค่ะ เขาจะต้องการพลังงานแล้วก็มีการใช้ออกซิเจนเนี่ยมากกว่าในคนปกติทั่วไปนะคะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ เขาได้รับประทานอาหารอย่างครบถ้วนนะคะทุกหมู่แล้วก็มีอาหารที่ให้โปรตีนสูง มีธาตุเหล็กสูงอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ธาตุเหล็กสูง
อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะอาหารจำพวกนี้ก็จะเป็นผักใบเขียวนะคะเครื่องในสัตว์หรือว่าจะเป็นใน เลือดไก่เลือดหมู ไข่แดงเงี้ยนะคะ พวกนี้จะมีธาตุเหล็กสูง
อืม
เราสามารถทำอาหารเพิ่มธาตุเหล็กให้กับเด็กโดยใช้ อาหารที่เป็นธาตุเหล็กสูงแล้วนะคะ สิ่งที่เราอยากจะ ให้เพิ่มเติมก็คืออาหารที่มีโปรตีนสูงของน้องเนี่ยก็จะแนะนำเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา หรือนมถั่วเหล่านี้นะคะ ก็จะมีโปรตีนสูง
ค่ะ
มีโปรตีนสูง มีธาตุเหล็กสูงนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นอาหารที่มีกากใยสูง เพราะว่าอาหารที่มีกากใยสูงนะคะ จะช่วยไม่ให้เด็กเกิดอาการท้องผูกนะคะ เพราะว่าในเด็กหัวใจเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงภาวะนี้ อาหารที่มีกากใยสูง ก็อย่างเช่นผักทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ผักคะน้า กะหล่ำปี ผักกาดขาวเหล่านี้ค่ะได้หมดเลย
อืมค่ะ
ผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆที่คุณแม่หาได้ง่ายๆ ก็อย่างเช่น กล้วย ส้ม มะละกอเหล่านี้ค่ะ
อืมค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังเดี๋ยวก็คืออาหารที่มี โซเดียมสูง อันนี้ต้องหลีกเลี่ยง
โซเดียมสูง
ใช่คุณแม่พอรู้จักไหม
พวกเกลืออย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
เวลาคุณแม่ทำอาหารนะคะ เราต้อง พยายามหลีกเลี่ยง หรือว่าลดการ ใส่เกลือน้ำปลาหรืออาหารที่มีรสชาติรสเค็มอะค่ะ
อืม
ต้องลดพวกนี้ไปเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะอาหารที่มีโซเดียมสูงยังจะมีอยู่ในพวกอาหารแช่แข็งหรืออาหารแปรรูป
ค่ะ
เนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้จะมีพวกโซเดียมอยู่เยอะนะคะ
อืม
ไข่แดงเค็ม ไข่เค็มเนี่ยค่ะก็จะมีโซเดียมสูง ขนมกรุบกรอบ หรือแม้กระทั่งบะหมี่สำเร็จรูปอันนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าโซเดียมสูงมากจริง
อืม
นะคะ
พวกโจ๊กโจ๊กกระป๋องปลากระป๋องอันนี้ด้วยไหมคะ
หลีกเลี่ยงใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อาหารเหล่านี้เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นอกจากอาหารเพราะ
ก็มี ยาที่คุณหมอจะให้ไปอะค่ะ
อ๋อ ยาสำหรับโรคหัวใจนะคะ ก็คือ จะต้องดูว่า สภาวะของโรคหัวใจที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าโรคหัวใจกับการกินยาแต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่ต้องกินหรือบางคนอาจจะกินหลายตัว ส่วนใหญ่นะคะ ยาในโรคหัวใจที่คุณหมอจะให้เอาไปกินที่บ้านเนี่ย เราให้ไปเพื่อป้องกันภาวะหัวใจวาย ซึ่งเรามักจะใช้ยาที่เป็นหลักเลยก็คือยาชื่อไดจอกซินนะคะ
อืม
แล้วก็กลุ่มยาขับปัสสาวะ ก็จะเป็นยาหลักๆเดี๋ยวขออธิบายทีละตัวเนาะ ถ้าเป็นไดจอกซินนะคะ ยาตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องการบีบ ตัวของหัวใจนะคะ แล้วก็ลดอัตราการเต้นของหัวใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่ให้ยาตัวนี้ค่ะคุณแม่ต้องสังเกตอัตราการเต้นของชีพจรนะคะ ก่อนให้ยาตัวนี้เราต้องจับชีพจรอย่างที่คุณหมอได้สอนแม่ไปแล้วไดจอกซินนะต้องจับชีพจร
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่า ลูกของคุณแม่อยู่ในช่วง1ปีถึง6ปีใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอัตราการเต้นของชีพจรเนี่ยใน1นาทีเนี่ยต่ำกว่า80ต้องหยุดยาตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้สำหรับเด็กอายุ1ถึง6ขวบ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้อย่างนี้ทุกคนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเด็กเขาอายุต่ำกว่า1ปีเนี่ยค่ะถ้าหัวใจเต้น ต่ำกว่า100ถึงจะหยุดให้ยาตัวนี้ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเด็กอายุมากกว่า6ขวบขึ้นไปนะคะยาตัวนี้ถ้าเรานับอัตราการเต้นของหัวใจได้น้อยกว่า60ครั้งเราจะต้องหยุดยาตัวนี้ไว้ก่อนนะคะไดจอกซินเนี่ยเป็นยาที่ เราจะต้องให้ตรงตามเวลาแล้วยาจะได้ผลมากถ้าเกิดว่าให้ไปในช่วงที่ท้องว่างช่วงท้องว่างคือช่วงไหนช่วงที่ก่อนรับประทานอาหาร1ชั่วโมงค่ะคุณแม่
อืมค่ะ
หรือในช่วง หลังกินข้าวไปแล้ว2ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะให้รับประทานยาตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องสังเกตภาวะแทรกซ้อนที่ภาวะข้างเคียงของการรับยาไดจอกซินนะคะอย่างเช่นการคลื่นไส้อาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเดินหรือว่า ชีพจรเต้นช้าลงมี หัวใจเต้นผิดจังหวะเหล่านี้ค่ะถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะเราต้องมาพบแพทย์มาปรึกษาแพทย์นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้จบในกลุ่มของยาไดจอกซินเนาะทีนี้เราขอพูดอีกนิดนึงสำหรับยาที่อาจจะได้ไป2ตัวก็คือยาขับปัสสาวะ
อืม
มันจะมีอยู่2ตัวค่ะมันจะชื่อลาซิก
ค่ะ
กับอันแดกโตนสไปโนแลคโตนมันจะเป็น2ตัว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่ง2ตัวเนี่ยเราจะได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะคุณแม่สำหรับตัวแรกถ้าเป็นลาซิกเนี่ยเขาจะใช้สำหรับขับ ป้องกันภาวะบวมน้ำแล้วก็ช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งตัวเนี้ยลาซิกตัวเนี้ย เรา กินยาตัวนี้แล้วเนี่ย มันขับปัสสาวะไปแล้วเราต้องเพิ่มโพแทสเซียมโพแทสเซียมสูงก็อย่างเช่น กล้วย องุ่นนะคะอาหารโพแทืสเซียมสูงส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะขับปัสสาวะอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อ ม
จะชื่อว่าอันแดกโตนหรือสไปโนโลแลคโตน
อ๋อค่ะ
อันแดกโตนตัวนี้ค่ะจะเป็นยาขับปัสสาวะ ที่มี แก้ช่วยในเรื่องของ ขับภาวะน้ำเกินร่วมกับเพิ่มภาวะ แก้ไขภาวะโพแทสเซียมต่ำเพราะฉะนั้นยาตัวเนี้ย ถ้าเป็นอันแดกโตนนะคะ ไม่ต้องไปกินอาหารที่มีโพแทสเซียมแล้วนะเพราะว่าในตัวยาเขามีโพแทสเซียมให้อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งได้เกิน
อ๋อ ค่ะ กินเฉพาะ ให้ลาซิก
ถูกต้อง
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคนะคะอันนี้ในเรื่องยาเนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ดีมากค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราลืมกินล่ะคะ
ถ้าลืมกินยาถ้าเราลืมกินยาให้กินทันทีที่นึกได้ค่ะคุณแม่เรานึกได้
อืม
อย่างเช่นตอนเช้าเรามานึกได้ตอนเที่ยงๆเนี่ยค่ะเรากินมื้อนั้นเลย
อืม
แต่ว่ามื้อต่อไปเนี่ยจะต้องนับให้ห่างจากมื้อเดิมอย่างน้อย8ชั่วโมงนะ
อ๋อ
จะเอามาติดกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องห่าง8ชั่วโมงไปก่อนแล้วค่อยกินมื้อถัดไป
อ๋อค่ะ
นะคะ อย่างนี้ ห้ามเอามาคูณ2เอามาทบกินอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้จะอันตรายมาก
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เวลาให้ยานะคะอยากจะฝากตรงนี้เทคนิคการให้ยาถ้าเกิดว่าน้องร้องอยู่เนี่ยค่ะคุณแม่ต้อง
ค่ะ
อย่าเพิ่งให้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาอาจจะสำลักได้พอสำลักเนี่ยก็จะเสี่ยงกับติดเชื้อที่ปอดขึ้นมาเนาะเดี๋ยวสำลักลงปอดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยาทั้งหลายนะคะต้อง ไม่ผสมกับอาหารหรือนมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอายาผสมกับอาหารหรือนมไปเนี่ยหนึ่งเลยคือมันอาจจะทำให้เรากะไม่ถูกถ้าเขากินอาหารกินนมไม่หมดเนี่ยว่าได้ยาไปปริมาณที่เท่าไหร่แล้วยาบางตัวเนี่ยค่ะถ้าผสมรวมกันมันก็จะทำปฏิกิริยากัน
อ๋อก็คือให้กินทีละตัว
นะคะ ใช่ให้แยกกันและยังไม่ผสมนมไม่ผสมอาหาร
อ๋อ แล้วอืม
นะคะอันนี้ในเรื่องของยาเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ตะกี้นี้เราคุยกันในเรื่องยาไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องอาหารไปแล้วเรื่องยาทีนี้สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่อง
ค่ะ
การป้องกันไม่ให้น้องเจ็บป่วย
อืมค่ะ
นะเพราะว่าโรคหัวใจเนาะ การป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยทำอะไรได้บ้างอันดับแรกเลยค่ะวัคซีนค่ะคุณแม่
อืม
วัคซีนเนี่ยใช้ป้องกันเนาะ
ก็คือรับตามอายุปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปรับวัคซีนตามช่วงอายุปกติคุณแม่พาไปหาคุณหมอเลยเขาก็จะให้วัคซีนซึ่งจริงๆวัคซีนเนี่ยมันจะใช้ป้องกันอย่างเช่นพวก
อืม
RSV Pneumonia วัคซีน IPD อย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
ให้วัคซีน ตามช่วงอายุนะคะแล้วก็ ป้องกันหลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่ชุมชนหรือว่าสัมผัสกับผู้ป่วยหรือว่าคนที่มีการติดเชื้อโดยเฉพาะทางเดินหายใจอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันสามารถติดต่อ กันได้ง่ายต้องหลีกเลี่ยงเนาะ
อืม
ต้องให้ล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือบ่อยๆใส่แมสช่วยป้องกันการ ติดเชื้อหลีกเลี่ยงการเข้าในที่ชุมชนอันนี้นะคะแล้วนอกจากนั้น
อืม
สุขภาพปากและฟันก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะต้องดูแลทำความสุขภาพในช่องปากนะคะพาไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยทุก6เดือนเนาะแล้วก็เวลาที่เราไปพบทันตแพทย์เนี่ยค่ะพบหมอฟันเนี่ยต้องบอกเขาด้วยว่าน้องเป็นโรคหัวใจนะคะ
อืมค่ะ
การให้ยาก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็ดูแลให้ครอบคลุมมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็การติดเชื้อที่เราต้องสังเกตในเด็กก็คือส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเนี่ยค่ะในช่องหูการติดเชื้อ หางหูอักเสบถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหรือหนองไหลออกจากท้องช่องหูหรือว่าน้องมีไข้ลอยไข้สูงเนี่ยค่ะเหล่านี้
อืม อืม
ให้มาพบหมอได้เลยนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องรอนะ
ได้ค่ะ
<chuckles>
ค่ะแล้วอย่างถ้าเกิดว่าน้องอยากจะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้เหมือนเด็กทั่วไปปกติเลยไหมคะ
เออ อืม สำหรับการทำกิจวัตรประจำวันหรือออกกำลังกาย ในเด็กโรคหัวใจนะคะ สามารถทำได้ในกรณีที่ไม่ออกแรงเยอะๆเอางี้ดีกว่าเนาะอย่างเช่น
อืมอืม
วาดรูประบายสีต่อเลโก้เหล่านี้
อืม
ทำได้เลย
ค่ะ
กิจกรรมหรือการละเล่นที่ควรหลีกเลี่ยงก็สิ่งที่ต้องใช้แรงมากๆอย่างเช่นเตะบอลว่ายน้ำปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ขอให้หลีกเลี่ยงหน่อยหรือว่ากิจกรรมที่มันทำให้เด็กรู้สึกตื่นเต้นหัวใจเต้นเร็วหรือว่าตกใจหรือกลัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้ว อยากจะให้ สังเกตการเล่นว่าคือถ้าเล่นนานจนเหนื่อยอันนี้เราก็อาจจะต้องกำหนดเวลาแล้วก็คอยสังเกตตรงนี้ด้วยอย่าให้เล่นนานจนเหนื่อยนะคะหรือถ้าร้องไห้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่าให้ร้องนาน ต้องพยายามปลอบหรือทำให้เขา สงบให้เร็วเนาะ
ค่ะได้
ไม่มีข้อจำกัดอื่นค่ะมีแค่ต้องระวังเหล่านี้เฉย
อืม แค่ไม่ออกแรงเยอะค่ะ
ๆใช่ใช่ค่ะแต่สุดท้ายละได้มาหลายเรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะฝากไว้สำหรับ สุขภาวะพิเศษละกันสำหรับคนไข้โรคหัวใจ
อืม
สิ่งที่อยากจะให้ระวังมากขึ้นก็คือภาวะท้องผูกค่ะคุณแม่
อืมค่ะ
อยากให้เข้าใจเลยว่าภาวะท้องผูกเนี่ยถ้าเด็กเป็นโรคหัวใจมันต้องออกแรงเบ่งแล้วเขาก็จะต้องใช้แรงมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เราต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะหลีกเลี่ยงไม่ให้ท้องผูกด้วยการกินผักผลไม้ที่มันมีกากใยเยอะๆหรือว่าอาหารที่ทำให้ช่วยลดการเกิดภาวะท้องผูกอย่างเช่นน้ำส้มคั้นอะไรเงี้ยค่ะพยายาม
ค่ะ อืม
เสริมให้เขารับประทานตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องการอาบน้ำที่มันอุ่นจนเกินไปอันนี้ค่ะก็จะทำให้แบบหลอดเลือดขยายตัวซึ่งก็จะส่งผลที่ไม่ดีกับคนไข้เด็กที่เป็นโรคหัวใจอะนะคะ
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงมั่งคะคุณแม่
อืม
<chuckles>
พอจะได้อยู่ค่ะก็มั่นใจมากขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณคุณพยาบาลนะคะขอบคุณค่ะ
เนาะ อืม <chuckles> ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมอะค่ะก่อนกลับจากโรงพยาบาลนะคะ ทุกที่เขาก็จะมีช่องทางการติดต่อไว้ให้ แล้วก็พยายามมาตรวจตามนัดทุกครั้ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณปานีและก็คุณก้อยมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรหรืออีเมลมาหาเราได้ที่ nuradio107.25@hotmail.com สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ